เมื่อกี้ก็มีการประชุมกันนะคะแล้วก็กไ,ดได้พูดคุยกันในเรื่องของอาอามาตรการต่างๆที่จะพร้อมรับมือนะคะแล้วก็อย่างที่ภาพที่ออกไปเมื่อวานนี้ก็เห็นว่าท่าน,านรองนายกน,นะคะแล้วก็ทางทีมฝ่ายกองทัพได้ไปคุยกับทางของกัมพูชานะคะก็มีการคุยกันก็ทุกอย่างกยงยง็ยังตอนนี้ยังโอเคอยู่นะคะแล้วก็ได้คุยกันว่าเราจริงๆแล้วเนี่ยทุก ทุกหน่วยทุกฝ่ายนะคะไม่ว่าจะเป็นทางทางกองทัพเองหรือรัฐบาลเนี่ยเราปรึกษากันก่อนที่จะดําเนินการใดๆน,น,นะคะตลอดแล้วก็อํานาจไหนหน้าที่ไหนเป็นของใครเนี่ยเราก็คุยกันอย่างดีแล้วก็ทราบในหน้าที่ของตัวเองอย่างดีนะคะตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ต้องการก็คือความเป็นเอกภาพในการทํางานทั้งหมดเมื่อกี้ก็ได้มีคุยกับทางรัฐมนตรีทางดีอีด้วยว่าก็ไม่อยากให้เกิด กระแสหรือว่าการปลุกปั่นใดๆที่เกิดขึ้นว่ารัฐบาลกับกองทัพนั้นมีปัญหากันจริงๆไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะแล้วก็ทํางานแล้วก็ซัพพอร์ต สนับสนุนกันอย่างดีมาเสมอกองทัพก็สับสนุนบาลนะบานก็สับสนุนกองทัพนะคะแล้วก็มีอํานาจหน้าที่อะไรต่างๆเนี่ยก็เคลียร์กันให้หมดว่าออถ้าถึงหน้างานตรงนี้กองทัพสามารถตัดสินใจอย่างนี้ได้เลยหรืออะไรก็คือเคลียร์กันในเนื้องานทั้งหมดแล้วนะคะแล้วก็ในเรื่องของการเ,ออเจรจาหรือในดีเทลรายละเอียดข้างในเนี่ย ในการพูดคุยกันเนี่ยอาจจะไม่ไม่ไม่ได้ลงรายละเอียดทั้งหมดนะคะแต่ในกรอบของความเข้าใจเนี่ยก็ก็เกิดความเข้าใจกันนะคะแล้วก็ยังไม่ได้มีความรุนแรงที่ที่ขยายมากยิ่งขึ้นทางกองทัพเองก็ยืนยันในส่วนของการลิมิตความความรุนแรงประทพพเพิ่มเพิ่มให้เกิดความรุนแรงเกิดขึ้นนะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นแนวทางที่รัฐบาลสนาาับสนุนอยู่แล้วนะคะกองทัพออกมายืนยันแล้วว่าตอนนี้เหตุการณ์ทุกอย่างก็เตรียมพร้อมทุกรูปแบบสําหรับการสถานการณ์ ทุกสถานการณ์ซึ่งกองทัพเองเนี่ยทราบอยู่แล้วว่าเหตุการณ์หน้างานเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็มันต้องประทะหรือยังนะคะอันนี้ก็เป็นการแต่สินใจของกองทัพที่เราก็ให้ที่หน้างานเนี่ยต้องดูเลยว่ามันต้องประทะหรือเปล่าแต่ถ้าไม่จําเป็นต้องประทะเนี่ยการที่เราจะประทะไปเนี่ยมันเกิดความเสียหายมากกว่าแรงเชียร์ที่จะให้เกิดการประทะคือตรงนั้นเนี่ยมันต้องมันต้องใช้สันติวิธีให้ได้มากที่สุดซึ่งตอนนี้ไม่มีใครช้าในเรื่องนี้ค่ะ ทุกคนทํากันหมดแล้วแล้วก็คุยกันหมดแล้วแต่เลือกแล้วแต่จะเลือกว่าเราจะฟังส่วนไหนไม่ฟังส่วนไหนมากกว่าเพราะจริงๆออกถแถลงการมาสองฉบับจากรัฐบาลเรียบร้อยหมดแล้วในในการดําเนินการแล้วก็ข้อตกลงที่แนวทางที่ประเทศไทยจะไปต่อเมื่อวานนี้ก็มีอันล่าสุดออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณค่ะ